ป่ะ ลุย เคลียร์พื้นที่ <laughs>
แม่ง ไม่ตบกูด้วย โอ้ยโผล่ขึ้นมาเลยเหรอ
มันวิ่งมาเลยอ่ะ เอ๊ะ อ้าว มันมาจากไหนเนี่ย อันนี้ซอมบี้นอก
ใช่
หมดยัง หมดแล้วเนาะ ป่ะ
ติดเชื้อแต่วันเลย
มียาหรือเปล่า
ไม่มี เจอแล้วเอาให้ด้วย
โอเค ได้ ถังน้ำมันเหลือแล้ว มาตรงบ่อน้ำแล้ว
ไหวป่าวะเนี่ย
โอเค ตาย
อาศัยมึงนั่นแหละตอนนี้เหี้ยอาวุธกูแม่งปืนหักทั้งนั้นเลย
ระวังหมานะ ขึ้นไปบนนั่นก่อน เต็นท์ก่อน เดี๋ยวหมามาวิ่งมา ข้างล่างตัวหนึ่งหมา หมาตายหนึ่ง หมาวิ่งไปด้วย ระวัง
ตายพอดี
โอเค เดี๋ยวดูในเต็นท์ก่อน ในเต็นท์เรือแล้ว เรียบร้อย ดูหอคอยนี่ก่อน ปล่อยกระสุนยาวไปด้วย อ่ะ กูดรอปให้ละ
ไหน
อยู่หน้ากูเนี่ย เนี่ย
โถ่มาใส่กระสุนอยู่ต่อหน้าบอลอีกเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ปล่อยระวัง ประตูพังแล้ว
แล้ว
หน้ารถ หน้ารถตาย เห็นไหม
ไงวะยังไม่โดน
ไม่ตายเว้ยโดนระเบิด โอเคเรียบร้อย
กลางคืนเนาะ
อืมกลางคืนด้วย ระวังนะ
สดไม่ได้ รักกูจริง
เดี๋ยวปิดวาล์วก่อน
มึงไปรื้อห้องน้ำเลย
โอเคปิดวาล์วแล้ว โอเคกำลังมารื้อห้องนี้
เมื่อไหร่จะได้อาก้า
ห้องน้ำรื้อเรียบร้อย วางระเบิดไปแล้ว นั่นไงวิ่งมาแล้ว โอเคตาย
ไปปิดน้ำก่อน
น่าจะเป็นไฟมากกว่า โอเคเรียบร้อย น่าจะเป็นไฟเว้ยน่าจะเป็นไฟ
ไฟตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงไฟตรงเนี้ย
ไฟที่เราจะเดินผ่านไปตรงนั้นแหละเออ ระวังหน่อ สองตัว
อิส
จะขว้างระเบิด อุ้ย หัวจะใส่กระสุน ไปต่อ
มือซ้นชั่วโมงหนึ่ง แป๊บหนึ่งดูก่อน บาดแผลลึก มีเข็มก็ได้ป่ะ
ไม่มี ไม่มีเข็มได้ ไปต่อ ห้องน้ำก่อน ยังไม่ตาย
ของเล่นเยอะ แต่แม่งของเล่นอย่างห่วยเลย
<laughs> โอเคหรือตู้ เอ๊ะลืมหมดละ อ่าเข็มก็ได้มีไว้อ่ะ เอาไปข้างหลัง เพิ่งได้มาเมื่อกี้ มาถอยมา อีกตัวหนึ่ง โอเคตาย ห้องนี้น่าจะมีแค่ของ รื้อกล่องก่อนนะ รื้อกล่องเรียบร้อย มีไหมนะ
มี ทุกที่มันออก
โอเค ตู้น้ำ หรือห้องน้ำก่อน ได้ปืนพกเวลหนึ่งอะ อ่ะกูโดดเข้ามาแล้วนะ ตาย เดี๋ยวรื้อกล่องก่อน ตู้นี้ไม่มีอะไร ปิดสวิตช์ไฟ กูมาเลยห้องขวาก่อนนะ ป่ะ เอา <laughs> ไหนวะ หาซื้อของ ซื้อเสร็จแล้ว โอเค ตาย วันนี้ไม่มีของ ระวังบอยข้างหน้า อีกตัวข้างใน ป่ะ เสียงข้างนอกแน่เลย อีกตัวเนี่ยวะน่ะเดินมาแล้ว มุดออกมาด้วยมุดมาตีด้วย มุดออกมาตี กล่องนี้พัง
รอรออยู่ตรงนั้นแหละ เอายัง
จะถอยมาใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ
ก็ต้องถอย มันกูสู้ไม่ได้เลย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
เดี๋ยว มันปิดประตูได้นี่
ได้แต่มันได้แค่ชั่วคราว โดดออกมาใช่ไหม
ต้องโดดออกมา
โอเคงั้นกูจะได้ปิดตัวนี้
เอายัง เอาเลยนะ
เอาเลย โดดออกมา
ข้างหลังไกด์ มาจากข้างหลังด้วย กดตีน ข้างหลังตายแล้วฮะ ปืน มานั่งใส่กระสุนอีกแล้ว
ตัว โอเคเคลียร์
เจอไหม
เคลียร์แล้ว มันน่าจะน่าจะเป็นซอมนอกเสียง
ตำนอกไงก็อีกตัวกรีด
เดี๋ยวเลือกของกล่องก่อนนะ
แต่ที่จะเปิดประตู
ป่ะลือละลง ปิดตู
ยายายาไม่มี ลักษณะสงสัยต้องได้ตายแน่เลย
โอเคเก็บกล่องเสร็จแล้ว ซ่อมปืนก่อนนะ
สงสัยต้องกลับก่อน ไป
ป่ะ ขึ้นไปละ อยู่ไหนนอ ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงวะ นี่เนี่ยอยู่ด้านหลัง อ่าผีกรีด น่าจะตายแล้วมั้ง แล้วก็มากันแล้วนั่นเอ้ยยังไม่ตายเว้ยผีกรีด ทางหน้าบอยผีกรีดสองตัว ด้านนี้ไม่มีมีแต่ด้านโน้น
เนี่ยเนี่ยทางกูเนี่ย
ระวังถอยมา ถอยข้างหลัง โดดขึ้นมาก่อน หมดยัง โอเคด้านนี้หมดแล้ว ป่ะกลับบ้าน สามร้อยกว่าเมตร